สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำความรู้เรื่องอารยธรรมเมโสโปเตเมียมาฝากทุกคนนะคะ ไปรับชมกันเลย อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เป็นแหล่งอารยธรรมหลายกลุ่ม ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามามีอำนาจและครอบครอง ยึดครอง เมโสโปเตเมีย แปลว่า ดินแดนระหว่างแม่น้ำ ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่า ดินแดนอุดมสมบูรณ์ พระจันทร์เสี้ยว เป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในตะวันออกกลาง เพราะโดยรอบเป็นทะเลทราย เป็นแหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศอิรัก สมัยอาณาจักรซูเมเรียน 3,200 ถึง 2,300 ปีก่อนคริสตศักราช ที่ชาวซูเมเรียนตั้งหลักปักฐานในบริเวณแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส ได้อาศัยอยู่ตามบริเวณเนินเขา และจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน รู้จักเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูก ตลอดจนประดิษฐ์เครื่องมือ เครื่องใช้ในการทำนา เช่น จอบและเสียม จนเกิดการปฏิวัติเกษตรกรรม ในเวลาไม่นาน พวกซูเมเรียนก็อพยพลงไปตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มแม่น้ำและพัฒนาการเกษตรแบบชลประทาน ซึ่งให้ผลผลิตมากขึ้น เกิดการสร้างสังคมที่ซับซ้อนและสถาบันสังคมแบบใหม่ การปฏิวัติสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีกับสถาบันใหม่ๆ จึงก่อให้เกิดความสัมพันธ์เชิงลูกโซ่ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง จนเกิดเป็นอารยธรรม แม่น้ำไทกริส ต้นน้ำอยู่ที่ทะเลสาบในเทือกเขาของแคว้นเคอร์ดิสถาน ทางตอนใต้ของเมืองเอลาซีของประเทศตุรกี ส่วนที่อยู่ในทวีปเอเชีย ไหลไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านเมืองดิยาบากีร์ในประเทศตุรกี เมืองโมซุล และกรุงแบกแดดในประเทศอิรัก มีความยาว 1,890 กิโลเมตร ไปบรรจบกับแม่น้ำยูเฟรติสที่เมืองอัลกรูนะทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอิรัก กลายเป็นแม่น้ำซัตอัลอาหรับ ในสังคมของพวกซูเมเรียน ภัยจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ เช่น ภาวะน้ำท่วม ที่แม้จะสร้างเขื่อนแต่ก็ไม่สามารถปกป้องชีวิตของผู้คนนับพันได้ รวมทั้งการไร้ปราการธรรมชาติที่ขวางกั้นศัตรูได้ สร้างความรู้สึกสิ้นหวังให้แก่พวกเขา และยอมตกอยู่ในอำนาจลี้ลับของพระเจ้า พวกซูเมเรียน มนุษย์ว่าเกิดมาเพื่อรับใช้พระเจ้าเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดก็ไม่อาจทำให้พวกเขาเป็นได้มากกว่าลมคือไม่มีตัวตน ซิกกูแรต พวกซูเมเรียนจึงทุ่มเทให้กับการสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายภูเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดตามธรรมชาติ เรียกว่าซิกกูแรต เพื่อเป็นเทวสถานในการบูชาพระเจ้าหรือเทพเจ้าประจำเมือง เพื่อไม่ให้พระองค์ทรงขุ่นเคืองและลงทัณฑ์มนุษย์ด้วยภัยต่างๆ รวมทั้งเป็นที่สอนหนังสือให้แก่นักบวชรุ่นเยาว์ เพื่อให้มีความรู้ต่างๆ ให้อ่านออกและเขียนได้ มรดกทางวัฒนธรรมของชาวซูเมเรียน 1. อักษรคูนิฟอร์ม ชาวซูเมเรียนประดิษฐ์อักษรขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก เรียกว่าอักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่ม 2. มหากาพย์กิลกาเมช วรรณกรรมที่สำคัญของชาวซูเมเรียน ซึ่งต่อมาตกทอดไปยังพวกบาบิโลน และเป็นที่นิยมแพร่หลายในชื่อมหากาพย์กิลกาเมช 3. ซิกกูแรต ที่มีการสร้างเทวสถานขนาดใหญ่ เรียกว่าซิกกูแรต เพื่อใช้บูชาพระเจ้า และใช้เป็นที่สอนหนังสือให้แก่นักบวชรุ่นเยาว์ มรดกทางวัฒนธรรมของชาวซูเมเรียน การประดิษฐ์จานหมุนเพื่อใช้ในการปั้นภาชนะดินเผา ราว 2,500 ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องกลชนิดแรกของโลก ความสามารถทางคณิตศาสตร์รู้จักนำระบบฐานเลข 60 ในการแบ่งเวลาและมุม เพื่อคำนวณพื้นที่ของวงกลม การหาระยะทาง การคำนวณ การคิด มาตราชั่งวัดตวง การสร้างวงล้อที่ประกอบติดกับเพลาเพื่อใช้กับเกวียนและรถศึก ทำให้การรบมีประสิทธิภาพ สนใจการโคจรของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ อันเป็นที่มาของวิชาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ในเวลาต่อมา ชาวอัคคาเดียน อาณาจักรซูเมเรียได้ถูกพระเจ้าซาร์กอนที่หนึ่งเผ่าซีไมต์แห่งอาณาจักรอัคคาเดียนทางตอนเหนือเข้ารุกรานและยึดครองได้ พระเจ้าซาร์กอนที่หนึ่งก่อตั้งจักรวรรดิซูเมโรอัคคาเดียน มีเมืองหลวงชื่อว่าอัคคัด อำนาจของจักรวรรดินี้แผ่ขยายการปกครองจากดินแดนเปอร์เวียถึงชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สมัยอาณาจักรบาบิโลนเก่า 2,000 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตศักราช มรดกทางวัฒนธรรมของชาวอมอไรต์ ชนเผ่าอมอไรต์เข้าพิชิตดินแดนทั้งหมดของพวกซูเมเรีย และสร้างศูนย์กลางอำนาจการปกครองที่กรุงบาบิโลน จึงถูกเรียกว่าพวกบาบิโลน ชาวอมอไรต์ใช้ภาษาตระกูลเซมิติก อาณาจักรมีลักษณะเป็นรัฐสวัสดิการที่รัฐดูแลพลเมืองอย่างใกล้ชิด ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี พระเจ้าฮัมมูราบีมีหลักการของกฎหมายมีรากฐานมาจากพวกสุเมเรีย จะได้จัดให้เป็นระบบการสร้างความยุติธรรมให้แก่สังคม ยึดถือหลักต่อตาต่อตาฟันต่อฟันในการลงโทษ แนวคิดเรื่องความยุติธรรมได้เป็นรากฐานของกฎหมายในปัจจุบัน พวกฮิตไท เผ่าอินโดยูโรเปียน เข้ารุกรานจักรวรรดิบาบิโลเนียน และปกครองเมโสโปเตเมียประมาณ 500 ปีก่อนคริสตศักราช พวกฮิตไทอพยพเข้าในเอเชียไมเนอร์ ดินแดนที่อยู่ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ระหว่างทะเลดำกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช โดยตั้งเมืองหลวงที่ฮัตตูซา ใกล้กรุงอังการา ประเทศตุรกีในปัจจุบัน รถศึกเทียมม้าในสนามรบ เป็นนักรบใช้อาวุธทำด้วยเหล็กที่จะทำโรงงานผลิตอาวุธเหล็กก่อนที่จะมีการใช้อย่างแพร่หลาย และใช้รถเทียมม้าแทนรถศึกในการสู้รบ